เฮ้ย เออลาเลาะ
อะไร
เหินได้เหรอวะเหี้ย มันยากอยู่ไหมวะ
คิดซะว่าเอารถขึ้นโบสถ์ด้วยความเจตนาที่จะเอาขึ้นเดี๋ยวมันจะ ก็เหินโดยไม่เจตนาเองแหละ
รอดูรอดู
เฮ้ยทำไมมันมันมันไม่เหินเลยวะ เอาเอาติดติดไปแล้ว <laughs> กูติดไปแล้ว
มันมันไปได้ครั้งเดียวหรือเปล่ามันไปได้ครั้งเดียวหรือเปล่าไปทางทางสู่ของเราเนี่ย
กูติดไปแล้วเวส ต้องอาจจะต้องใช้อีกคันหนึ่ง
จังหวะชีวิตเราเนี่ยอาจจะได้เจออัลเลาะห์แค่ครั้งเดียว
เฮ้ยได้ละ เอาเอาใครเป็นคนขับออกมาออกมา
เอาเอาใครขับวะเฮ้ยใครขับเฮ้ยอย่าล้อหลอกนะ
เอ้ย ไอ้ใครขับ
เฮ้ยเฮ้ยใครขับ
ไอ้ใครขับไอ้ใครขับ
เฮ้
ไอ้
อะไร
ย
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นี่มันลอยหนเลยมันลอยหนเนี่ย
ใครขับวะ
ผีมุสลิมนี้อ่ะ
ใครขับ
ไอ้ใครขับ
เหี้ย
ไอ้เห็นตัว ใครมาขับวะ
ขับวะใครมันขับเนี่ย
เอาเหยียบคนตายอีกโอ้โหบาปตาย
ไอ้เจ้ามันตาย
ใครมันขับวะ
อ่ะ ไปสารภาพบาปกับโบสถ์ก่อนอย่างงี้
เออ
ไม่มีหมูด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เรื่องไหนวะไอ้หลุดเกินด้วยวันเนี้ย ยังมีแมวมีหมูอ๋อ เออเนี่ยมันเป็นเพราะมันจะเออเนี่ย ไอ้เห็นหน้ามาแล้วเห็นหน้ามาแล้วเนี่ยหน้ามายัง
หมู
ไม่ยอม
หมูวิ่งเข้ามัสยิดไอ้เหี้ย ไอ้คุย
หายใจไม่ได้
ไอ้
ไอ้จะโดดจริง
โคตรเลือน
โอเคโบเลยโอเคโบโอเคโบ กูกูกู
หมู
เกือบตาย เกือบตาย เกือบตาย
ไอ้หมู
ฮิปโป ฮิปโปเหรอวะ
หมูมายังไงไอ้หมูมายังไง
หายใจไม่ออก
ไอ้เจ้าหมูมาช่วยหมูมาโบด
โอ้ย
อาจจะยัง เออ ไอ้เชี่ย
หายใจไม่ได้
โอ้ยปวดท้อง
ไอ้เหี้ย
โคตรทรมานอ่ะหัวเราโคตรทรมานเลย
ไม่ตายไม่ตายแล้ว
หัวเราโคตรทรมาน
ไม่ตาย ไม่ตายแล้วไม่ตายใช่ไหมครับ เออ
กูเกือบตาย
ไอ้ เหี้ย
กูหัวเราะตาย
ปวดท้องเลยกูปวดไตอ่ะตอนเนี้ยกูปวดมากเลย
กูปวดท้องจัดอ่ะ กูปวดท้องจัดอ่ะ
ไอ้เหี้ยหมูมาเนี่ย
ท้องกูเค็งจัดเลยอ่ะ มันมันเป็นฮิปโปได้ไหมกูไปดูละ
เออ
มันเป็นฮิปโป
หมูมันมีหมูไม่ใช่เหรอ
แม่งโคตรเหลือนะเอาฮิปโป นี่โอ้ย
พี่โปตัวสีเหมือนหมูเลยเอาไอ้เหี้ย
หมูมา
แม่งฮิปโปตื่นตัวตัวสีชมพูไอ้เหี้ย เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้พีพี What the fuck
เฮ้ยบากี้ว่ะ บากี้ดีเบสโคตรเบียวอ่ะ
ไอ้ดิมไปเราไปทางกูจะไปหาเส้นทางถูกอัดล็อกกันนะ
บา
อ้าวกูโดนรถชนตาย
เฮ้ย <laughs>
คืออะไรวะ
ไม่ กูจะหลุดไอ้เหี้ย
เหี้ยเหมือนโอ้ย